ว้าว มากันอีกแล้วครับกับการเปิดกล่องของเล่นของพวกเรา ตัวนี้จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ มีหัว มีตัว และก็มีหางนะครับใส่เข้าไป แล้วก็ อุ้ย ยากเหมือนนั้นเนี่ยนะครับเปิดนะครับ นี่ zebra สองสีเลยเอ้ยมี3ตัวเลยดู ตัวนี้ด้วย มีม้าด้วยมีม้าด้วยดู วิ่งกัน4ตัว โอ้มากันเป็นแก๊งครับมากันเป็นแก๊ง เสียงดนตรีเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็น dinosaur ชนถอย อันนี้คิงคอง ส่วนตัวนี้ duck เป็ดสีเหลือง แล้วก็คิงคอง โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย